สวัสดีค่ะ พี่น้องมาจ้ะพี่น้องพาพี่น้องมา มัด มือแตงคือเก่าพี่น้องแหนงแตงเนาะจ้ะเนาะ มัดขะแหนงมัน พ่อใหญ่เพชรเพิ่นกะฉีดฮอร์โมนพี่น้อง อืมฉีดยามมื้อแลง จ้ะ นี่แหละจ้ะแตงเฮา กะเป็นหมากแล้วเนาะจ้ะเนาะเป็นหมากน้อยแล้ว นี่จ้ะ ดอกหมากมันด้วยนี่จ้ะพี่น้อง แตง สองมือมาเนียน ห่อนแดละพี่น้องอืมเอาไข่เนี่ย อาทิตย์ที่ผ่านมาน่ะมันหนาวเนาะจ้ะเนาะแตงกะบ่บ่ซัดบ่บ่ขึ้นจ้ะอืมมันหนาวหลาย เนี่ย พ่อใหญ่ เพชรเพิ่นกะฉีด ฮอร์โมนไปพุ่นน่ะ แตงเฮา ส้นนี่กะ งามอยู่พี่น้องอืม ใกล้จะ สุดตะข่ายแล้วเนาะจ้ะเนาะ มัดคู่มือพี่น้องลมยะอันเออยามนี่มันลมมันแห้งเนาะจ้ะเนาะ ลมมันแห้ง มันมันพัดมันตีเอายอดมันออกมา คันคันบ่มัดกันมันก็หักเนาะจ้ะเนาะอืมก็เลย มัดได้ผูกไว้นะจ๊ะ หมากมันก็ เท่ากันกับไม้ตะเขียบนี่แหละพี่น้อง น่าจะ ท้ายๆเดือนพุ่นละจังค่อยสิได้เก็บผลมันเนาะจ้ะเนาะ ผู้ฉีดฮอร์โมนก็ฉีดไป <laughs> สะท้อนแสงยามมื้อแลงเนาะจ้ะพี่น้องนี่ก็เป็นประมาณ จะห้าโมงแลงนี่แหละพี่น้องอืมเนาะ มันกะ ระดับเดียวกันไปเบิดเลยพี่น้อง ใบทั้งตีนมันกะ เด็ดเด็ดออกแด่แล้วนี่พี่น้องอืม คันเอ้า ไปไงอั่นเพชรเพิ่นมัดเห็นไหมนี่พี่น้องเพิ่นมัด มัดแล้วอันบ่เบิงมันเนาะจ้ะเนาะมันตัวนี้มันจองอยู่ มือมันจองอยู่มันก็จะหักแบบนี้แหละพี่น้อง คอยมัดไปและกะคอย หาบุ้งไปพี่น้องอืม อาจจะเนาะ ครึ่งตะข่ายแล้วพี่น้องกายครึ่งตะข่ายแล้วเนาะจ้ะเนาะ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งกะ สุดตะข่ายแล้วนี่เบิ่งนี่พี่น้อง เห็นบ่เนี่ยทางตีนมันเด็ดใบออกพี่น้องใบออก เพิ่นฉีดแล้วแล้วแต่ว่า อัน มัด มือแตงยังบ่ทันได้แล้วเด้นี่พี่น้อง ยังแถวหนึ่ง นี่พี่น้องเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่นี่ หนอนหรือบ้ง ขาคู่มือเห็นคู่มือพี่น้องอืมเพราะว่า ลางเทียเฮากับบ่เห็นเนาะจ้ะเนาะอืมลางเทียเฮากับบ่เห็นมัน ลางเทียมือมือมือนี้เฮาบ่เห็นมือหน้ามืออื่นมาเฮา มืออื่นเฮามาก็เห็นน่ะนะจ้ะอืมก็เลยได้ ต้องได้เลาะเบิ่งคู่มือขาโบ่งขาหยังไปนำเนาะจ้ะเนาะอืม แตงเป็นนั่น หมากเป็นอันนั้นแล้วเฮาก็จะบ่ บ่ได้ฉีดยาขาบ้ง ฉีดก็บ่ตายดอกพี่น้อง ดอกตีนมัน ดอกหมากมันได้พี่น้องแต่บ่แม่นดอกอันตัวผู้เด้มีแต่ตัวเมียเบิดล่ะนี่อันที่เฮาเฮาเห็นนี่คือคือตัวเมียมัน เนี่ย คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะสวนแตงคือเก่าพี่น้องมัดมือแตงแหนงแตงเนาะจ้ะเนาะ มัด พุละมัดจนเท้ามันได้เก็บพุ่นละพี่น้องอืมจนได้เก็บได้ขายพุ่นละพี่น้องอืม กะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้หน่อยคลิปต่อๆไปเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้กะ เอาไว้เพียงเท่านี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ